สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 7 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ในวิชาพระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับวิชาพระพุทธศาสนาในวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่อง การแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง การบำเพ็ญประโยชน์ต่อ วัดใช่ไหมคะ ครั้งนี้เราจะไปเรียนเรื่อง การแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้วิธีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดไปแล้ว มีใครนำไปปฏิบัติตามกันบ้างคะ เพื่อเป็นการทบทวน เราไปเล่นเกมสนุกๆกับเกมจับคู่กันเลยค่ะ
ให้น้องๆเลือกตัวเลือกที่ตรงกับภาพ
บริจาคเงิน หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา น้องๆ คะ เคยได้ยินคำว่า พุทธมามกะกันบ้างไหมคะ วันนี้พี่มีความหมายของคำว่า พุทธมามกะ มาบอกค่ะ ซึ่งหมายถึงการประกาศตนว่าเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญตักบาตร การปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดีนั่นเองค่ะ เพื่อให้น้องๆเข้าใจความหมายและขั้นตอนของพุทธมามกะมากขึ้น เอาละค่ะน้องๆ วันนี้พัดและเต้ยเดินผ่านห้องประชุม แต่ทำไมวันนี้พวกรุ่นพี่ถึงอยู่กันเต็มไปหมดเลยล่ะคะเนี่ย เราตามพัดและเต้ยไปดูกันดีกว่าค่ะ
เต้ย วันนี้หอประชุมเราคนเยอะจังเลย เขาทำอะไรกันอะ
นั่นสิพัด เราว่าต้องมีงานอะไรสักอย่างแน่เลย
เข้าไปดูกันไหมเต้ย
เราว่าไม่ดีนะพัด ตอนนี้เขากำลังสวดมนต์กันอยู่
ก็เราอยากรู้นี่
ถ้าอย่างนั้นเราไปถามคุณครูการดากันดีกว่า
สวัสดีครับคุณครู
พัดกับเต้ยมาหาครูมีอะไรหรือเปล่าคะ
ครับคุณครู พอดีพวกผมสงสัยกันครับ ว่าพวกรุ่นพี่เขาทำอะไรกันที่หอประชุม
ใช่ครับครู ปกติวันพระ เราจะเข้าสวดมนต์กันทุกคนนี่ครับ แต่ทำไมวันนี้พวกผมไม่ได้เข้าไปล่ะครับ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆที่มาถามครู วันนี้รุ่นพี่ของเราทำพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะกันค่ะ
พุทธมามกะคืออะไรหรือครับคุณครู
นั่นสิครับ ผมไม่เห็นเคยได้ยินเลย
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นครูจะอธิบายให้ฟัง นักเรียนคะ คำว่าพุทธมามกะนั้น หมายถึงผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาหรือชาวพุทธ โดยน้อมรับพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของตน เพราะฉะนั้นการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก็คือการประกาศตนว่าเป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ
ครูครับ ถ้าเป็นพุทธมามกะแล้ว ต้องทำอย่างไรบ้างล่ะครับ
ผู้ที่เป็นพุทธมามกะก็จะต้องสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ บำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญตักบาตร ช่วยทำความสะอาดวัด และนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เช่น ไม่ลักขโมย ไม่พูดปด ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นเด็กกตัญญู เป็นต้น
ครูครับ แล้วพวกผมต้องทำเหมือนรุ่นพี่ไหมครับ
การทำพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น ชาวพุทธจะต้องมีอายุ 12 ปีขึ้นไป ตอนนี้พัดกับเต้ยยังเด็กเกินไป รอโตกว่านี้ก่อนนะคะ
แล้วทำไมเราต้องเข้าพิธีด้วยล่ะครับคุณครู
การที่ต้องให้เด็กในวัยเรียนนั้นเข้าพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก็เพื่อให้นักเรียนเกิดความศรัทธา มั่นคงในพระพุทธศาสนา และยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า จะได้ปฏิบัติตัวเป็นเด็กที่ดีไงล่ะคะ
เอาละค่ะน้องๆ ต่อไปเรามาดูว่าขั้นตอนพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นเตรียมการ 1. เริ่มจากโรงเรียนจะจัดพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะตามเวลาและโอกาสที่เหมาะสม
2. กำหนดสถานที่ จัดสถานที่ โต๊ะหมู่บูชา อาสนะสำหรับพระสงฆ์ พระพุทธรูป และเครื่องบูชา
3. ฝึกซ้อมการประกอบพิธีการ
4. เตรียมนิมนต์พระสงฆ์เป็นประธานหนึ่งรูป และพระสงฆ์ที่จะร่วมพิธี
ขั้นพิธีการ 1. นักเรียนถอดรองเท้าเข้าแถว นั่งประจำที่ที่กำหนดไว้
2. ตัวแทนนักเรียน จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกับผู้แสดงตนทั้งหมด
3. นักเรียนนั่งคุกเข่า ประนมมือ ส่วนตัวแทนนักเรียนถวายพานเครื่องสักการะแด่พระสงฆ์ผู้เป็นประธาน พร้อมรายชื่อนักเรียนที่เข้าร่วมพิธี 4. นักเรียนกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะต่อหน้าพระสงฆ์ด้วยภาษาบาลีและคำแปล 5. เมื่อนักเรียนกล่าวจบแล้ว จะต้องฟังโอวาทจากพระสงฆ์ 6. เมื่อพระสงฆ์ให้โอวาทจบแล้ว ให้นักเรียนกล่าวคำอาราธนาศีลและสมาทานศีล 7. เมื่อกล่าวจบให้กราบ3 ครั้ง และตัวแทนนักเรียนจะถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ 8. พระสงฆ์อนุโมทนา ตัวแทนนักเรียนกรวดน้ำ รับพรจากพระสงฆ์และให้คุกเข่ากราบพระสงฆ์3 ครั้ง เป็นอันเสร็จพิธี
น้องๆ คะ นี่เป็นขั้นตอนการเตรียมการและขั้นพิธีการเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในชั้นเรียนต่อไป และสำหรับวันนี้
เอาละค่ะน้องๆ ได้ทราบถึงความหมายของพุทธมามกะ และขั้นตอนการแสดงตนไปในขั้นต้นแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆยังเด็กอยู่ ไม่สามารถประกาศตนเป็นพุทธมามกะได้ แต่น้องๆก็สามารถนำหลักธรรมทางศาสนา มาปฏิบัติตนเพื่อเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ก็ถือว่าเป็นชาวพุทธที่ดีได้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนการแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็คือการประกาศตนว่าเป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาและน้อมนำหลักธรรมมาเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะคะ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ นะคะจะทำให้เรารู้สึกสบายใจที่ได้เป็นชาวพุทธเต็มตัวเกิดความศรัทธาและยึดมั่นในพระพุทธศาสนานะคะผู้ที่จะแสดงตนเป็นพุทธมามกะได้ต้องมีอายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนนะคะ ในหนังสือพระพุทธศาสนาชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ หน้า 51 ถึงหน้า 56 นะคะ นักเรียนดูคลิปแล้วนะคะ กลับไปอ่านทบทวนอีกครั้งในหนังสือเรียน พระพุทธศาสนาชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ